ที่จะมาประชุมกันนะครับ ขออนุญาต เข้าสู่ระเบียบวาระเลยนะครับ วันนี้เป็นการประชุมเตรียมการจัดงานโครงการประเพณีนมัสการและสรงน้ำหลวงปู่ก่ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับอำเภอร่วมกับอบจนะครับส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจอบตทุกแห่งสภาวัฒนธรรมอำเภอกลุ่มองค์กรพ่อค้าประชาชนจัดงานโครงการประเพณีนมัสการและสรงน้ำหลวงปู่ก่ำณวัดดอนคง นะครับหลวงปู่ก่ำ หมู่ที่สองตำบลอุ่มจานอำเภอประจักษ์นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกเป็นวันวิสาขบูชานะครับ ซึ่งอย่างที่เรารับรู้รับทราบนะครับหลวงปู่ก่ำเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอประจักษ์นะครับ เมื่อถึงวัน สิบห้า ค่ำเดือนหกของทุกปีก็จะมีประเพณีนมัสการและสรงน้ำหลวงปู่ก่ำพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเรานะครับเป็นประจำทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวอำเภอแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันเก่าแก่ของ ของเรานะครับที่มีมาช้านานนะครับ
ในการพระสงฆ์ก็จะชยันโตนะในขณะที่คณะกรรมการเคลื่อนท่าน ออกจากวิหารไปสู่ยังราชรถ เราควรจะให้ความสำคัญตรงนี้แต่ทุกปีที่ผ่านมาเราจะไม่ให้ความสำคัญคือกรรมการเชิญแล้วเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วไปตั้งอยู่ตรงนู้นปีกายนายอำเภอก็จะไปทำพิธีเรื่องบวงสรวงราชรถ คิดว่าตรงเราให้ความสำคัญตรงอัญเชิญดีกว่า นะในการเคลื่อนท่านนะเคลื่อนออกจากตรงนี้ ก็ก็เวลาเช้าเหมือนเดิมเจ็ดเหมือนเดิมอ่าตรงนี้ท่านนายอำเภอพร้อมกรรมการพร้อมชาวบ้านน่ะผู้ใหญ่เต๋อ นะแล้วก็คณะสงฆ์ในวันที่นายอำเภอเชิญเคลื่อนออกจากวิหารพระสงฆ์ก็ชยันโตขึ้นรถแล้วก็จบ นะในช่วงเช้าเช้าจบตรงนี้ จากนั้นเก้านาฬิกาก็ไปที่พิธีอุทิศเท้าผาแดงนางไอ่ทำบุญอุทิศบรรพชนเมืองหนองหานร่วมเก้านาฬิกาแล้วก็พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ฉันเพล นะตอนนั้นก็เสร็จตรงนั้นวันนี้ก็เรื่องของการแห่ละบ่ายสองก็ตั้งขบวนอยู่ที่วัดโพธิสว่าง นะที่วัดโพธิสว่างนะเรานึกนึกภาพตามนะทุกปีเป็นอย่างนั้น ก็ทางขบวนของของทั้งสามตำบลนะอุ่มจานนาม่วงพุทธภาคก็จะแห่ขบวนรวมทั้งขบวนหลวงปู่กำด้วย จะมีขบวนอำเภอด้วยป่ะ อำเภอมีไหม ปู่กำสภาวัฒนธรรม อ่า แล้วก็เป็นสามอบต สามอบตนะสามตำบลร่วมกัน อ่าคือคือคือเอกลักษณ์ก็คือเรื่องผาแดงนางไอ่ล่ะ แล้วก็บั้งไฟ นะส่วนอื่นจะเป็นแฟนซีอะไรนั่นเป็นตัวเสริม ตลกโปกฮาอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปหรือความสวยงามคำขวัญคติ อันนี้เราเข้าใจเพราะเราทำมาทุกปีนะแต่คือตัว อัตลักษณ์ของงานก็คือผาแดงนางไอ่บั้งไฟ ใช่ไหมฉะนั้นแต่ละขบวนก็มีรถสองคันใช่ไหม อ่าอ่านั่นแหละแล้วแต่ว่าจัดว่ากันแล้วก็แห่มา แห่เข้ามาสู่พิธีก็เป็นพิธีเปิดงานในวันแรกโดยนายกและอบจ นะเปิดงาน นั้นนั้นจะเป็นยังไงครับมีอะไรนะ ที่เราแก่แต่ส่วนใหญ่ก็เป็น